นี้นะครับเพิ่งเริ่มเข้ารายการนะครับ
สวัสดีค่ะเพชรปากปลาหน้าเป๊ะนะคะ
เอกพลกกรุงเทพธนบุรีครับเจอกับ
สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ถามพี่เพชรชี่ว่าพี่เพชรชี่ทำผมเองหรือเปล่านะคะแล้วก็ทรงแบบพี่เพชรชี่ทำยังไงนะคะ
โพทองยิมนะครับวันนี้มีคุณพิเชษฐ์โยธินนะครับและก็คุณชัยศักดิ์ฝรั่งคานะครับมาร่วมบรรยายครับครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
วันนี้พี่เพชรชี่ก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ ทรงผมอันเลอค่าของดิฉันนะคะนี่นี่ก็คือวิธีการทำนะคะ
นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดซึ่งมหาวิทยาลัย
คุณน้องวิธีการทำทรงผมนี่ทำยังไงคะ
กรุงเทพธนบุรี ถล่มบัลลังก์โลก
ช่วยบอกหน่อยเร็วน้องเขาอายก็คืออย่างเงี้ยเนาะจับไอ้ที่ม้วนที่หนีบมาแล้วก็ดัดตรงปลายแบบนี้อย่างนี้นะคะ
มหาวิทยาลัย เป็นสถานที่ที่ท่านผู้ชมทั้งหลายคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เนี่ยนะคะ ดูวิธีการทำเลยนะ
นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเอกขุนพลมกรุงเทพธนบุรีเจ้าบ้านครับกางเกงเหลือง
นี่นะคะ
ต้อนรับการมาเยือนของปราบศึกโพทองยิม กรุงเทพหกสี่ยกครับ
โอเค
อาจจะฟังดูเหมือนสนามฟุตบอลนะครับแต่ว่าที่นี่
เห็นไหมคะ ง่ายๆชิคๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็
กีฬาทุกชนิด
ค่อยสางออกเนาะเวลาเราจะไปปาร์ตี้นะคะ
ผู้ใหญ่โดยเฉพาะดรชัยเจริญรุ่งเรืองนั้นสนับสนุนทั้งหมด
อย่างพี่เพชรก็หลายๆคนจะเห็นว่าเวลาพี่เพชรไปเที่ยวพี่เพชรก็จะสางแบบฟูๆเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่า
ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของกีฬานะครับในทุกชนิดกีฬา
เราจะอัดสเปรย์ฝุ่นนิดนึงหลังจากที่เราทำขั้นตอนอันนี้เสร็จแล้วเนาะ ง่ายๆนะคะ ไปที่ร้านทำผมแล้วก็บอกเขาทำแบบนี้เลยก็ได้ แต่มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีผมเส้นใหญ่แล้วก็หนาๆอย่างพี่เพชรนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกมาก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าพลอยเชอร์มานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับดรดวงฤทธิ์
นี่นะคะ พี่เพชรไม่เคยทำผมเองนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ จะเข้าร้านตลอดเพราะว่าไม่มีความสามารถในด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ หลายๆคนคงจะหายข้องใจกันแล้ว ส่วนสีผมนี้นะคะ ก็เป็นแว็กนะคะ สีออกแดงชมพูนะคะมะฮอกกานีแล้วก็ไปหาได้เลยนะคะ
ถือว่าเป็น นักมวยคู่
วิธีแว็กมันจะดีกว่าวิธีการโกกตรงที่ว่ามันจะเงากว่าเนาะคุณน้องใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันพุธที่สิบเจ็ดตุลาคมแล้วนะครับ
มันเคลือบได้ด้วยนะคะมันทำให้ผมเราไม่เสียนะคะ
การจราจรในกรุงเทพและก็โดยรอบของกรุงเทพคือปริมณฑลน่าจะมีปัญหาเย็นนี้นะครับ
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เพชรอ้อมให้ดูด้านหลัง
จึงเดินทางให้ดีนะครับได้เส้นทางก่อน
นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ
กับความ
แต่พี่เพชรยังไม่สางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้พี่เพชรจะไปปาร์ตี้ก็จะสางตอนกลางคืนทีเดียวนะคะ
ให้ กับพี่น้องชาวไทยกันนะครับ
โอเคค่ะ
โปรแกรม
ใครสนใจเทคนิคดีเลิศๆเก๋ๆแบบนี้ก็ไปบอกช่างทำผมประจำตัวคุณได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณน้องมากๆนะคะ
สี่นาฬิกาตรง
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบสี่